I'm a ghost. Now you see me, now you don't. I'm a ghost. Every time you hit the phone.
สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนเนาะ ก็อย่างที่เปิดคลิปมาเมื่อกี้ก็จะเห็นนะฮะว่าอินโทรใหม่ของผมนะฮะเป็นไงฮะสวยป่ะครับ แหมก็ให้ชมกันหน่อยนะฮะวันนี้ก็จะมาสอนนะครับวิธีการทำอินโทรกับเอาท์โทรใหม่นะครับก็โดยที่ไม่ต้องพึ่งอ่าโปรแกรมต่างๆอย่างเช่น Illustrator แล้วก็ After Effects เนาะ ก็เราจะใช้อินเทอร์เน็ตนะครับในการทำนะครับง่ายๆนะผ่านเบราว์เซอร์นะครับ ก็ เข้ามาเลย Google นะครับ ถ้าปกติเนี่ยคนที่เขาแบบได้ที่สังเกตเนาะเวลาผม set list หรือว่าทำบอร์ดต่างๆนะครับผมปักหมุดเว็บต่างๆไว้นะครับก็จะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเว็บนะครับ Pencil นะครับกดไปเลยนะครับ พอมาถึงหน้าเว็บนะครับก็จะเห็นนะครับ intro กับ outro มากมายนะครับให้เราเลือก เลือกแบบที่จะใช้ได้เลย ก็คือแบบเปลี่ยนชื่อปุ๊บก็ใช้ได้เลย นะครับ ก็เรามาดูกันนะฮะเราชอบยังไงเราชอบแบบไหนนะครับก็ชอบแบบทีมแบบเกมอะไรเงี้ย หรือว่าชอบแบบโอ้โหแบบดิวโอ้โหแบบดูดิ Squid Game โอ้โห ก็มีให้เลือกหาต่างๆนะฮะผมมาเวลก็มานะฮะผมมี มีแบบไอ้กดปุ่มอะไร subscribe ด้วยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปทำให้ดูว่า มันจะขึ้นมายังไงนะฮะอ่ะลองกดเออ ก็อินโทรต่างๆนะโอ้นี่แบบ Minecraft ด้วยนะฮะก็ อ่ะไหนผมชอบตัวเนี้ย อ่ะเราก็อ่านปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บแล้วเราก็กด Open นะครับ พอมาถึงหน้านี้เราก็กดสัญลักษณ์ดวงตานะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะอันนี้ผมเตือนเลยนะครับ ลดเสียงไว้นะครับผม เพราะว่าถ้าเราไม่ลดเสียงเพราะว่ามันเสียงดังมากนะครับผมอ่ะ ลองดู กดเราก็กดเช็คดูนะฮะ สามสองหนึ่ง สวยฮะ สวยจริง อ่ะทีนี้เราชอบแบบเราชอบแบบตัวนี้ใช่ป่ะ ทีนี้เราจะมาแก้เป็นชื่อของเราอ่ะเห็นว่าเมื่อกี้มันขึ้นว่า your name ป่ะอ่า ทีนี้เราจะมาแก้เป็นแบบเป็นชื่อของเราเลยนะครับก็กดมาที่ลูกบาศก์ เนี่ยตัวลูกบาศก์ตัวเนี้ยเราก็หาคำว่า text อ่ะ เนี่ย text เขียนว่า your name แล้วก็เปลี่ยนชื่อฮะเปลี่ยนชื่อเป็น เป็นชื่อของเราเลยก็ได้นะฮะ อ่าเรากด enter อักษรด้านล่างก็ อ่าอักษรย่อไป อ่าพอเราแก้เสร็จแล้วเราก็มาดูนะฮะ อืมสวย ยังไงครับ ก็เนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ครับ เปลี่ยนสีฟอนต์ เปลี่ยนสีต่างๆนะฮะ เราจะปรับฟอนต์ให้มันเป็นแบบฟอนต์อื่นก็ได้ อันนี้แล้วแต่ความชอบของเรานะฮะ ก็ประมาณนี้ฮะ ถ้าสมมติสมมติว่าเราทำเสร็จแล้ว เราเรียบร้อยเลย เราพร้อมที่จะแบบ เอาไปใช้เลย ก็มากดที่ดาวน์โหลดนะฮะ พอถึงดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะบอกว่าเราจะชอบแบบไหน เราชอบดีปานกลาง หรือว่าแบบ ภาพกากๆอะไรเงี้ย <laughs> อ่ะทีนี้ผมเลือกกดอ่าเอาประมาณดีก็ได้ฮะ เอาประมาณดี แล้วก็กด start ระยะเวลาการ render นะฮะก็จะประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที อันนี้แล้วแต่คอมของบุคคลนะ คอมแบบ คอมใครแรงก็จะประมาณ หนึ่ง นาที คอมใครแบบกลางๆก็ สอง นาทีนะครับ อันนี้แล้วแต่นะฮะ ก็ไม่ตายตัวนะครับ บางคนก็อาจจะนาทีเดียวไม่ บางคนก็อาจสามสิบวิเลยนะครับ แต่ของผมก็ประมาณประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวรอไป คือถ้า render เสร็จแล้วอ่ะ render เสร็จแล้วอ่ะ เราต้องเอาไปแปลงไฟล์ก่อนนะฮะ เปลี่ยนไฟล์ให้เป็น เอ็ม พี สี่ นะครับ เพราะว่า ไฟล์ที่มันดาวน์โหลดมามันไม่ใช่ เอ็ม พี สี่ นะครับ ก็เราก็ต้องไปแปลงไฟล์ก่อน นะครับ เดี๋ยวแปลงไฟล์ยังไง เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมสอนวิธีการแปลงไฟล์ไปเลยนะฮะ ก็ง่ายๆ เดี๋ยวรอมันโหลดเสร็จก่อนนะฮะ รอมันโหลดเสร็จก่อน อืม ประมาณ แปดวิ เจ็ดวิ อ่า หก ห้า ประมาณนี้ หรือว่าเราจะเอาไปแปลงแบบใส่แบบอื่นๆก็ทำได้ฮะ อ่า ทีเนี้ยเสร็จแล้ว มันจะเขียนว่า download your video ใช่ป่ะ เราก็กดไปเลย ทีนี้มันก็จะบอกว่า thank you ใช่ป่ะ thank you you for อ่า ทีเนี้ยเราก็ ตรวจดูฮะ อันนี้มันมันไม่ใช่ไฟล์ เอ็ม พี สี่ เห็นไหมครับ มันเป็นไฟล์ เอ็ม เค วี เนาะ อ่า สวยเลย อย่างสวยเลย เออ แล้วทีเนี้ยเราก็จะมาแปลงไฟล์นะฮะ เดี๋ยวสอนวิธีการแปลงไฟล์ไปในตัวเลย อ่า เห็นไหมผมแค่ search คำว่าแปลงไฟล์ เอ็ม พี สี่ ก็เอาอันแรกไปเลยก็ได้ แล้วแต่คน อ่า ทีเนี้ยมันก็จะถามหาไฟล์ใช่ไหม เราก็เลือกวิดีโอ ปึ๊บ เราก็แปลง แปลงเป็นวิดีโอ รอมันโหลดแป๊บหนึ่ง ปุ๊บแล้วก็กดดาวน์โหลด ก็แค่นี้ฮะเป็นอันเสร็จ เราก็จะได้เป็นไฟล์ เอ็ม พี สี่ ก็เอาไปใส่ในโปรแกรมตัดต่อได้เลย นะครับผมก็คิดว่ามันสะดวกดีนะสำหรับ ยูทูบเบอร์หน้าใหม่นะครับที่แบบอยากทำ อินโทร กับ เอาท์โทร ให้ตัวเองนะครับให้วิดีโอมันน่ารับชมมากยิ่งขึ้นเนาะให้มีลูกเล่นมากขึ้นนะ เออ เนี่ยส่วน เอาท์โทร ก็เนี่ย เอาท์โทร ก็มาดูได้ฮะก็กดแก้ไข เนี่ยกดที่ลูกบาศก์เนี่ยเราก็ มาเปลี่ยน เปลี่ยนเป็น channel เราเปลี่ยนอันนี้เราก็ได้เนาะ ก็ประมาณนี้ฮะก็ประมาณนี้ นะฮะเนี่ย มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะก็ เป็นอันเสร็จนะแค่นี้นะฮะสะดวกฮะไม่ถึงสิบนาทีเราก็ได้แล้วฮะอินโทรใหม่ ง่ายปะล่ะ ก็เหมือนเดิมฮะเหมือนเดิมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมนะฮะกดถูกใจนะฮะแล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะฮะก็ขอบคุณสำหรับ หนึ่งแสนวิวนะฮะ ผมรู้สึกตื้นตันมากผมพูดอะไรไม่ออกเลยเมื่อเช้าแบบผมกดดูโอ้โหหนึ่งแสนวิวแล้วนะฮะก็ขอบคุณคนดูนะครับอยู่อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะฮะผมก็จะทำคอนเทนต์ที่มันมีประโยชน์นะฮะมีสาระนะฮะให้กับ ทุกคนนะฮะให้กับผู้ชมของผมเนาะ ก็เอาเป็นว่าเราจะตัดจบนะฮะเอาโทรนะครับของผมเลยนะครับผมดีดนิ้วปุ๊บก็คือเข้าเลยเนาะอ่ะสาม สอง หนึ่ง